รอบนะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในวันเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแจ้งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พรดอกคำกัน
คลิปนี้จะออกประมาณ4 วัน
ทานเอ
ที่
่ย
จะออกมากค่ะ
เจ้าเอ่ย
คุณรัตนาจันใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะคุณอำพรนะคะ คุณไหมทองก็ชอบกินเหมือนกันแต่อยู่ไกลเผื่อจะถึง
โอ้ยน้ออีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา
เราก็เน่าหมดจ้า
ลือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง
ขอบคุณค่ะแอนนวลจันทร์คุณรั
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำ
ตนาการจนะสมวงศ์นะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ถวายลำให้โยยิง
รำตากฝนเลยนะคะแอดนวลนะคะสวัสดีค่ะแม่ทีนสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบ่ลุ
คุณไหมทอง สวัสดีจ้าคุณนวลคุณไหมทอง
งทานเอ
ขอบคุณนะคะ คุณไหมทองมารัวๆอีกแล้วนะคะ
้ย
สวัสดีค่ะคุณรัตนาคุณไหมทอง
เจ้าเอ่ย
คุณอำพรนะคะ ขอบคุณค่ะคุณไหมทองค่ะแอนนวลจันทร์สวัสดีค่ะคุณวิภาวีพี่สบาย สวัสดีค่ะคุณแสงจันทรา คุณปูนานะคะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มักดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
14 ท่านนะคะ
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
นางรำก็ย่าชิค่ะ
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้
รำ
ผลบุญช่วยหนุนนำให้ได้ดังสุดทา
สาวปานนะคะย่าชิแล้วก็
ง ที่แดนสวรรค์
แอดมินนะคะ แม่พีนะคะ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาทีน้อง
ทีมนางรำย่าชินะคะ
ลูกหลานผู้สิรำลง ขอให้หงหงใจ
คุณแววดาว ขอบคุณนะคะ
โลกแห่งใจอย่ามาต้อง
คุณแววดาว สวัสดีค่ะ
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมผ่านองค์พระโคดมเจ้า
คุณแววดาวขอบคุณนะคะ คุณแววดาวขอบคุณมากๆนะคะ มาดูรำค่ะเย็นนี้มีรำอีกแล้วนะคะ รำเยอะค่ะบางคน
จงเงา พุทธองค์
ยังคงรำไม่เป็นนะคะ
ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋
สาวปานเนี่ยค่ะ
ย
รำแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเรียนแบบนี้เนาะ
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
หวัดดีกัน ก็บ่ต้อง เสียงสี่ไก่กันก็ได้
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
<laughs>
เฮ้ยยะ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 
สาวปานนะมืออ่อนอยู่เนาะแต่ เขาเคยรำแบบนี้ค่ะ คุณแววดาว คุณนวลสวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ
ที่นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
รำท่ามกลางสายฝนนะคะ ทำจบแล้วนะคะ เรามาขายของเหมือนเดิมเนาะ ขายของอีกแล้วนะคะ รำจบแล้วนะคะ ขายของดีกว่าเนาะ <laughs> เห็ดเยอะมากค่ะวันนี้
มีไข่มีเห็ดละโงกด้วยโอ้โห อืม
<laughs> เห็ดล้างแล้ว
600ได้ไหมครับนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วอันละ1 กิโลนะคะ
อืม
เยอะมากของแม่ดายังไม่ได้ล้างก็เหมือนเดิมค่ะ ล้างแล้วนะคะพอจะนึ่งได้เลยนะคะ
มีเห็ด 600นะครับเห็ดระโงก
ขอบคุณนะคะ กระล่อนเงินกระล่อนทองเนาะแม่ถิน
วันจันทร์จะมีไหมเนาะวันจันทร์จะมีไหม
มีค่ะ
เนาะ
มี
อืมอืม
เพราะมันเพิ่งออก
อ๋อ
มันจะมีไปอีกหลายวันอยู่
อืมอืมอืม
ฝนตกนะคะทำท่ามกลางสาย
ฝนจะตกจริงๆเลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
ฝนนะคะ ถึงแม้ฝนจะ
คุณ
อุ้ย
ตกแดดจะออก
พยาบาลคุณ
คุณนวล
ก็ไม่
อะไร
ตัว
หวาดหวั่น
คุณกลุ่ม
อะไรคะ
นะคะ
นะครับคุณกลุ่มนะครับ
รำถวายปู่เนาะ
ขอบคุณทุกเตียงนะครับที่มาร่วม
ที่ไหนเนาะตัวอะไร
กับแมงกะพรุน Channel นะครับ
ฝนแรงขึ้นแรงขึ้นเนาะ
ฝนตกนะครับนี่ฝนตก
ที่
อ้าวเผื่อมีการเชิญเนาะ
กินข้าวไหม เดี๋ยวมันค่ำมันไม่มีอะไรกิน
คุณหญิงหญิงโล เท่าไหร่คะเห็ดโลละ1 โลละ300 บาทนะคะล้างให้เรียบร้อยไม่คิดค่าล้างนะคะ
ไปกินข้าวไหม
ปูนาขาเกค่ะ
ไปที่
โอ้ย
บ้าน
<laughs>
น้องมักที่ไปอยู่ไป คนตรงกันสู้รถเดือด แล้ว ตกลงไป
แม่นั่นแล้ว
ค่ะ
ฝนนะคะฝนตกนะคะก็กลัวเนาะกลัวฟ้าก็ <laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
รีบมาที่เรื่องมานะคะคุณ ประโยชน์คุณบาง ปลา คุณรัตนา
มาฝั่งนี้เนาะกลัว
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ได้
สาธุสาธุค่ะ นางรำก็ รีบกลับบ้านหมดแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะฝนมันตกให้
ฝนตกฝนตกค่ะ
มีข้าวไหมอ่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มีเหลือไหม ข้าวเหนียวมีอยู่ในเอ็มเดอร์
ห้องนะครับห้องฝนตกด้วย
ตรงนี้เดี๋ยวไปเอาข้าว
เดินนะครับฟ้าร้องนะครับ
กินกับแล้วข้าว
ก็มาลองไปอยู่
มีแค่นี้
สวัสดีค่ะคุณหญิงหญิงนะคะ
ย่าที่ข้าวไม่ได้ข้าวเหนียว
นึ่งกับน้ำพริก
อุ้ยเห็นแล้วโง่สวยสวยนะคะ
ค่ะ อร่อยนะแม่ถินจ้า
น้ำฟ้าสวยนะ
ปูนา
ขอบคุณนะคะ
ปูขาหักเหรอคะขอบคุณค่ะแอนนวลจันทร์ 0936127567 นะคะ
พะเยานะคะ
ไลน์หรือโทรตรงแม่ถินได้นะคะเบอร์เดียวกันค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะช่องแม่บุญถินยินดีต้อนรับนะคะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะก็เลยล้างเห็ดทั้งวันค่ะแอนนวล
คุณ
เพราะว่าฝนตกเนาะกลัวนะคะเพิ่งขึ้นอีกรอบนะคะ
ยุคนันสวัสดีนะคะ มอง
ขอบคุณเช่นกันค่ะแอนนวลนะคะหาหักพันนะ 55
ขอบพระคุณนะคะคุณยุคนัน
จ้า ขอบคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะเนาะ
ฝนก็ตกนะคะ
ฝนก็ตกนะคะตก ตกได้ตกอีกค่ะตกขึ้นเมื่อนี้เมื่อขึ้นนะคะพี่น้องเนาะ
ฝนก็ตก ฟ้าก็ร้องนะคะ
ตกได้ตกอีกตกทั้งวัน ตกทั้งคืนนะคะ
เอาเห็ดมาทางนี้ดีกว่าเนาะ
เห็ดนะคะมีเห็ดละโงกเห็ดละโงกนะคะสวยๆงามๆ
มาขายเห็ดนะคะ กลัวว่าฟ้านะคะ
ฝนก็ตกแดดออกเห็ดก็ออกนะคะ
ขายของขายของ
เห็ดก็ออกเยอะพรุ่งนี้ไปหาเห็ดกันแล้วตอนเช้า
ไป
อยากจะไปนั่งบอก
ไปทุกวัน
จะไปถ่ายตรงไหนครับแม่เห็ดอ่ะ
ฮะ
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายอะไรคะ
ไปหาตรงไหน
ขอขึ้นเขาค่ะขอบคุณนะคะสำหรับ
อ๋อนี่ไงขึ้นเขานี่ไง
ขึ้นเขาฝั่งนู้นเหรอ
คลิปนี้ก็
ฝั่งนี้ฝั่งของเรา
ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะเห็ดนะคะแม่ถิ่นล้างเรียบร้อย งามๆนะคะ